นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับผมนี่นะฮะเราก็จะปลูกแบบนี้นะครับและปลูกหลายอย่างมากๆเลยนะครับนี่ดูดูนะครับดูนะครับนี่สุดยอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับนี่พบกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมอนจะพามาดูข้างด้านในนะครับนี่นะครับ สนใจต้นไหนติดต่อได้เลยนะครับผมติดต่อใต้คลิปข้างล่างเลยนะครับนี่นี่นี่ครับโอ้โห มีหลาย พันธุ์ต่างๆนานาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม้ฟอกอากาศนะครับบอนสีนะครับ แล้วก็ไม้มงคลนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม นี่จะให้ดูนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ ไม้มงคลต้นไม้หายาก นี่นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับผม มีหลายต้นเลยนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม นี่ สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวม่อนจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจกันยังไงก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม